สวัสดีค่ะ
ดีครับ
พบกับคู่ฮักนักพัฒน์นะคะ EP นี้ก็จะเกี่ยวกับบ้านเราเอาไงดีอีกแล้วนะคะ มีพี่ท่านหนึ่งนะคะ ส่งคลิปวิดีโอมานะคะเดี๋ยวไปชมกันนะคะว่าเสียงอย่างนี้เกิดจากอะไร
เออ เอาไปเคาะตรงที่มันไม่นั่นดิ
เนี่ยร่อน เนี่ยตรงเนี้ยดังตึกตึกตึก เนี่ยไม่ร่อน
รอยนี้เกิดจากอะไรนะ เคาะแล้วด้วย
จากคลิปนะครับก็คือเป็นคลิปที่มีรอยแตกนะครับเกิดจากการที่ปูนฉาบร่อนออกมาก็คือปูนฉาบไม่ได้จับเข้ากับผนังเมื่อเคาะแล้วเนี่ยมันจะเกิดเสียงเหมือนกลวงนะครับก็คือกลวงนั่นแหละครับก็คือปูนฉาบมันหลุดออกมาจากผนังโดยปกตินะครับเขาก็จะต้องมีการกรีดแก้ออกมาก็คือกรีดเอาส่วนที่โป่งเนี่ยออกมาแล้วทำการฉาบใหม่อาจจะต้องมีการเสริมในส่วนของน้ำยาประสานเสริมในส่วนของปูนกาวผสมเข้าไปในปูนฉาบเพื่อให้เกิดการยึดเกาะที่เหนียวแน่นมากขึ้น
ค่ะ อันนี้คือเรื่องปกติที่เกิดขึ้นได้อยู่แล้วอ่ะ
มันเป็นเรื่องที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับเพราะว่าสาเหตุที่มันร่อนเนี่ยมักจะเกิดตามเสาเกิดตามจุดที่เป็นเสาเอ็นและทับหลังเพราะว่าเสาเนี่ยบางทีเนี่ยเราหล่อเสาขึ้นมาโดยการใช้ไม้แบบที่มีความมันวาวก็คืออย่างตระกูลไม้อัดดำก็ดีหรือวัสดุอะไรก็แล้วแต่ที่มันมีผิวมันเมื่อผิวมันเนี่ยตอนหล่อเสาออกมาเนี่ยมันจะสวย
อืม อืม
นะครับมันจะสวยเพราะว่ามันจะมันวาวเลยสวยแต่มันจะมีข้อเสียตรงที่ว่าเวลาฉาบเนี่ยมันจะไม่ค่อยจับเพราะว่าผิวมันคือปูนฉาบเนี่ยจะชอบผิวที่มันมีความสากเมื่อมันมีความสากไม่เรียบมากเนี่ยฉาบไปเนี่ยมันจะติดดียึดเกาะได้ดีเหมือนการเพิ่มพื้นที่ในการยึดเกาะแต่พื้นผิวที่มันมีความมันวาวเนี่ย ฉาบไปเนี่ยมันจะไม่ติดแล้วมันจะหลุดล่อนออกมาอาจจะเกิดได้ในจุดที่เป็นเสาเอ็นทับหลังเพราะว่าบางทีเนี่ยเสาเอ็นทับหลังเราใช้ไม้อัดดำเนี่ยแหละมาตัดเข้ารูปและทำการหล่อเมื่อแกะออกมาเนี่ยมันก็จะเกิดความมันวาวได้ด้วยเช่นกัน
ถือว่าบางทีเวลาเจอจะชอบเจอพวกตามเสาบางทีเจ้าของบ้านก็กังวล
ครับหรือแม้แต่คานอย่างเงี้ยบางทีก็อาจจะเจอนะครับ
แต่บางคนก็ไปซีเรียสว่าเฮ้ยโครงสร้างหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ใช่ครับจริงๆมันเกิดจากจุดแบบนี้นะครับซึ่งวิธีการแก้และป้องกันเนี่ยก็คือเขาอาจจะทำการหุ้มตัวตะแกรงกรงไก่นะครับนั่นเองทำการหุ้มก่อนนะครับก่อนที่จะฉาบหุ้มลงไปนะครับหรือตีตะแกรงลงไปตามแนวตะเข็บที่เป็นเสาเอ็นและทับหลังเพื่อเสริมการยึดเกาะข้อที่2เลยก็คืออาจจะใช้น้ำยาประสานทาใช้แปรงเนี่ยแหละครับทาก่อนที่จะฉาบตรงบริเวณที่เป็นผิวแบบนี้หรือข้อที่3ใช้ปูนกาวนะครับเมื่อเราทาเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ใช้ปูนกาวแต้มไปก่อนแต้มแต้มแต้มไปก่อนแล้วก็ขึ้นปูนฉาบ3อย่างนี้ก็จะช่วยเสริมการยึดเกาะณจุดบริเวณแบบนี้นะครับ
แก้ไขได้แหละ
แก้ไขได้ครับแก้ไขได้ก็ทำการกรีดกระเทาะออกมานะครับและทำการฉาบใหม่โดยการเสริมปูนกาวแล้วก็เสริมน้ำยาประสานคอนกรีตเข้าไปก็ช่วยได้ครับหลังจากนั้นก็ทำการสกิมทับแล้วก็ขัดให้เรียบครับผม